สลามอะลัยกุมครับผมเจอกันกับ Backpack Merantau นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางไปฆูนุงซีลีปัตนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอยะหานะครับกำลังรอเพื่อนของเราอีกประมาณ 2-3 คันนะครับ เฮีย โอเค เฮ้ยเว้ยini gimana weh?
Apa?
Ini gimana?
Gimana?
Nak gimana kita nak gimana ini? Hah?
Ini nak pergi gunung, pergi gunung.
Pergi gunung?
Ha.
Gunung apa? Gunung apa?
Gunung Salipak.
Salipak. <laughs> Ni. Kayak kali eh.
Oh ya mana?
Ya tahu hari ni kita nak pergi jalan Gunung Selipak weh.
Hari ni kita pergi jalan Gunung Salipak ni.
Ah, rasa sedap baik dah hau.
Oh, rasa sedap ni ni.
Dah tak hafal lagi.
Apa lagi nak pergi nak hafal dah ni.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับผม ทริปนี้นะครับก็จะพาทุกคนไปเที่ยวฆูนุงซีลีปัตนะครับ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับทุกคนแต่มันไปแล้วไม่เบื่อนะครับ โอเคนะครับ เรามากันประมาณ 10 กว่าคนนะครับ ผมก็ตามที่เห็นนะ โอเค ตอนนี้ ไป โอ้ จริง Kama mi keluar kam. Hah? Ah, so.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกจากสะพาน ข้ามแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบบาลาบาลานะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถไปกันต่อนะครับ ก็อีกประมาณไม่ไกลแล้วประมาณสัก 40 โลได้ประมาณนั้นนะฮะตอนนี้นะครับผม เส้น ทางเบตงก็จะ
Jangan rapat sangat.
โค้ง เยอะอยู่นะครับผม
Jangan rapat dengan kereta tu. Kalau nak seng-seng jangan rapat.
แต่ไม่ชันเท่าไหร่นะครับ
โอเคนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดจะขึ้น
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น ฆูนุงซีลีปัตกันแล้วนะครับผม
กุนุงสลิป
ซึ่งเราจะ เลือกทางเดินที่จะขึ้นด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ มาครั้งนี้ครับ เราจะขึ้นด้วยมอเตอร์ไซค์ครับ โอเค ทางก็จะชันนิดหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ถ่ายนะ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูครับ โอเค เฮ้ยลาเว้ย ลาเว้ยเจ๊เจ๊ เฮ้ย ลาเว้ย
Awe.
ไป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  go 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 ไปไปไป
หลังจากที่เราเลือกทางขึ้นทาง มอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางกันแล้ว แล้วก็เส้นทางที่ขึ้นมาเนี่ยก็ชันอยู่เหมือนกันนะครับผม
Depan.
เพราะว่าบาง จุดมันชันถึงชันมากเลยนะครับ
Oh lama orang mau.
แล้วก็จะมี
Oh.
ทางที่แบบว่า
โอเคนะ
ค่อนข้างที่ลำบากหน่อยนะครับกว่าจะมาถึง
กำลังรอเพื่อนนะครับ
ตรงนี้นะฮะ
สงสัยว่ารถเขาจะไม่รอดนะครับผม ก็แบบนี้นะครับ รอครับผมรอเพื่อนของเรากำลังขึ้นมานะครับบางคันก็ต้องดันนะครับผมต้องลงหนึ่งคน แล้วก็อีกคนก็ขับขึ้นมาครับ ถ้าเขาขึ้นแบบว่าไม่เสียดายรถนะก็ น่าจะรอดนะครับแต่ถ้าขึ้นแบบว่าเสียดายรถแบบไม่กล้าที่จะ แรงอะไรประมาณนี้ก็ตามนั้นเลยครับผมโอเค
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับผมเราก็ได้เก็บของสัมภาระของเราลงมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เอาพวกที่จำเป็นขึ้นไปที่ จุดแคมป์นะครับ มอเตอร์ไซค์เราก็จะจอดอยู่กันตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ก็ทุกคนเหนื่อยครับ
Buat turun barang lah, mang tengok minyak.
เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องลงจากรถนะครับ
Ha?
ดูสภาพแต่ละคนครับผมบางคนเนี่ย
Minyak minyak song.
แทบหายใจไม่ออกเลยนะครับ ถอดเสื้อถอดอะไรนะ
Eh, dek turun.
ครับ โอเคนะครับผมดูครับเพื่อนบางคนนะครับคนนี้
Kerana ni tepat naik dengan mutu ya ni dah.
น่าจะหนักสุด เลยนะครับในกลุ่มนะ
Jalan sikit yang letih dah.
ครับผม
Dia mau naik motor kita jalan jok bawah lagi.
Oh tu. Dia mau jalan ke nak?
Kita jalan agak dia mau tak sini naik motor dia mau terberat.
Eh, naik sana sekerat.
Nak sekerak tu. Pasal nak mati.
Oh, aku nak pakai motor nyanyi. <laughs>
โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้พักเหนื่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจัด ของที่เราจะพาไปจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ แบกคนละ นิดหน่อยครับผมคนละไม้คนละมือนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์หรือว่าสัมภาระของเราก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเรามากันประมาณ 10 กว่าคนนะครับนี่จะเป็นพวกอุปกรณ์แคมป์นะครับ ที่เราจะพาไปกางเต็นท์ข้างบน
โอ้ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังแบกของ
ที่จุดกางเต็นท์กุนูสลิปัต
ขึ้น บนฆูนุงซีลีปัต กันแล้วนะครับ ครั้งนี้ครับเรามาแบบครบชุดเลยครับผม ตามเท่าที่ เราถือได้ครับเพราะว่ามัน ต้องเดินเท้าขึ้นไปสูง เหมือนกัน ประมาณนี้ครับผมดู
โอเคนะครับผม
เจ๊
จากที่เราจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ฮัลโหล
แล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณสัก
เฮ้ยเต้เลย ฮู้เจ๊
ได้ประมาณสัก 400 ถึง 300 เมตรถึง
ฮะ
400 เมตรนะครับแต่ทางมันจะ
Pergi dah แล้ว ไม่เอาแล้วครั้งเดียวพอ
ชัน มันแบบชันมากนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของเขาไม่อนุญาตให้ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอด
ฮะ อ่ะ lagu mana masa?
ถึงข้างบนนะครับ
Eh.
เราก็เลยต้องเดิน เท้ามาครับ
Naik dengan mutu tak gerak?
ขึ้นมานิดหน่อยก็เหนื่อย แล้วว่าของมัน
Oh tu.
หนักด้วยนะครับ
Eh, kita gagah dah ni nak straight eh.
นี่ก็จะเป็นทางขึ้นที่เราจะ ไป
Kita gagah ni nak kali seperti di sini tengok ah, jalan kita naik.
จุดกาง เต็นท์นะครับและก็ไม่ห่างไกลเท่าไหร่แล้วนะครับ ใกล้จะถึงที่ที่เราจะหากางเต็นท์นะครับ โอเค หลังจากที่หายเหนื่อยครับ เราก็
เฮ้ย
เดินกันต่อนะครับ
นะครับตอนนี้ ก็ไม่ไกลจากที่เราจะ พักแล้วนะครับ ซึ่งอีกประมาณ 200-300 เมตรจะถึง ดูครับสภาพแต่ละคน เมื่อพาของมาเยอะ แบบนี้ก็ต้องถือขึ้น นะครับผมตามที่เห็น
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้ทำอาหาร กับข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังจะกินข้าวเย็นนะครับ
เฮ้ย
สำหรับ
เฮ้ย ยีเมะน้ำจิ้ม
มื้อแรก
hari cuah-cuah dalam mangkuk ni tu mek sudah cocok masuk.
บน กุนุงซิลิปัตนะ ครับ นี่ก็จะเป็น จุด
Eh lidi lidi.
ที่เราจะกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเขาเก็บคนละ100 บาทนะครับ แล้วก็คืนนี้นะครับก็ต้อง good night ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้สวัสดีตอนเช้าสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Selamat pagi belaka. Dah. Yo, dah.
Boleh wah tak?
Ah?
Boleh wah bat tak?
Bawah, tu pakak ke. โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ขึ้นจุด ชมวิวทะเลหมอก 360 องศาของฆูนุงซีลีปัตกันแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เวลาก็ประมาณ 5 นาฬิกาครับผมจะเข้า 6 โมงเช้าแล้ว 5:57 นาทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครกำลังรับชมอยู่นะครับ โอเค สวยงามมากนะครับสำหรับเช้านี้นะครับที่ฆูนุงซีลีปัตเบตง สวยงามสวยงามอลังการมากเลยครับที่นี่คือ ทะเลหมอกแห่ง
ฆูนุงซีลีปัตนะครับก็จะตั้งอยู่ในตำบลอัยยะเวงอำเภอเบตงของจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ที่นี่สามารถมาเที่ยวได้ทุกปีเลยนะครับ
Ada.
ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม ทะเลหมอกเนี่ยสวยงามมากแล้วก็จะล้อมรอบ 360 องศาแบบที่เราเห็นในคลิปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมหมอกยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ผมเคยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ช่วงที่ว่าหมอกเต็มร้อยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หมอกอย่างเดียวนะครับ บางคนมาก็ไม่เจอนะเพราะว่าถ้าเจอฝนเข้ามานะครับถ้าฝนตกกลางคืนว่ามาเกือบตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นหมอกเป็นแบบนี้จะเป็นหมอกฟุ้งคลุ้ม ขาวเต็มไปหมดนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ยังดีอยู่นะครับก็ประมาณ 80% ไม่ก็ 70% นะครับถ้า 100% เนี่ยเราจะไม่เห็นภูเขาด้านหน้าอะไรเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ
Apa?
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางฆูนุงซีลีปัตเนี่ยมันจะมี
Sampai lipat kawan pakai lipat ke tua.
ทัวร์เยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะมากลุ่มไหนหรือว่าที่พักนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่ม มีหลายที่แล้วนะครับที่เปิดที่พักใกล้ๆกับฆูนุงซีลีปัตนะครับไม่ว่าคุณจะขึ้นมาช่วงเช้าตรู่ประมาณตี 3ตี 4นะครับแล้วก็เดินขึ้นมาฆูนุงซีลีปัตโดยไม่แบบโดยที่ว่าไม่มาพักข้างบนก็ได้นะครับโอเค แล้วก็จะบอกว่าฆูนุงซีลีปัตเนี่ยจะมีทางขึ้น หลากหลายนะครับ มันจะมีทางขึ้นแบบ
ทัวร์ของพื้นที่นะครับที่ว่าขึ้นมากับรถ 4 wheel แล้วก็ขึ้นมามอเตอร์ไซค์หรือว่าคุณจะเดินขึ้นมาหรือว่าคุณจะขับรถขึ้นมาทางอีกฝั่งหนึ่งที่ว่ารถสามารถขึ้นมาจุดกางเต็นท์ของอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับผมตอนนี้ก็ไปหาข้อมูลดูกันนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาได้ลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งหาไม่ยากนะครับผม
ถ้าใคร ได้ชมคลิปนี้แล้ว ก็
โอเคนะครับอันนี้เราก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ
ตามกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดแชร์
ในตาม ฉบับของ Backpack Merantau นะครับผม
แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็มา ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าไม่ยากนะครับผมจะมาแบบว่า มาเหมือนกับที่เราขึ้นมาก็ได้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แล้วก็มาจอดใกล้ๆกับจุดตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็นอนพัก1คืนแล้วก็เช้ามืดเราก็ค่อยเดินขึ้นมานะครับหรือว่าคุณจะขึ้นมากลางคืนก็ได้นะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยสวยงามมากเหมือนกันนะครับถ้าช่วงไหนที่แบบว่า ไม่มีฝนนะครับว่าฟ้าเปิดนะเราจะสามารถถ่ายพวกดาวอะไรประมาณนี้ถ้าใครเก่งกับถ่ายรูป ช้างเผือกอะไรประมาณนี้นะครับก็สวยงามนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นพี่ๆเพื่อนๆที่มาเที่ยวนะครับตามเฟซตามอะไรนะครับที่เขามาถ่ายรูปนะครับสวยงามมากเลยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศเช้าๆที่พวกเรามานะครับผมแล้วก็จะเห็นนักท่องเที่ยวขึ้นมากันเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเที่ยวกันนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากหลายพื้นที่นะมาเลเซียก็เยอะอยู่นะครับผมกรุงเทพว่าต่างๆนานานะครับ โอเคนะครับผม ถ้าเป็นตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับผมนักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้นะครับนี่เราเลือกมาไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราไม่อยาก
Tadi pohon
เจอ
tak ada biar nak mari.
คนเยอะๆนะครับเราจะ ไม่สามารถที่จะชิลๆเหมือนกับที่เรา
Pohon molek kita buat
เห็นในคลิปได้เลยนะ
nyatak halu.
ว่าตั้งโต๊ะดื่มกาแฟอะไรประมาณพวกนี้เพราะ
Banyak sikit patah gua.
ว่าเราต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่จำกัดนะครับผม
Pagi beh. Pagi. Hari ni harga mana? Lah, bengong mutik lah.
โอเคนะครับวันนี้ เป็นกลุ่มของเพื่อนๆของ เรานะครับที่มากันนะครับ
Tanya pula. Aku nak tanya dulu sabar.
แล้วก็พี่คนนี้นะครับก็ให้ผมช่วยเขาถ่ายรูปนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปช่วยพี่เขาถ่ายรูปนะครับผมว่ากลุ่มของเขานะครับน่าจะมาจาก
Apa Sama. Ma.
ที่ไหนสักแห่งนะครับผมถาม ไปแล้วว่าเป็นนักศึกษานะครับผมอะไรโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ให้เขา
Dah, tak tu pun kan จับปุ่ม กล้องนี้ครับผมของใครก็ได้ครับเอามาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
ยืนตั้งแถวนะครับเพราะว่าจะได้เก็บรูปสวยๆนะครับอันนี้ผมถือกล้องไปด้วยแล้วก็ถือโทรศัพท์ของพี่เขาไปด้วยนะครับแล้วก็กำลังจะเก็บ
กล้องนี้ตัวเดียวนะ โอเค
ถ่ายรูปพวกพี่เขานะครับโอเคนะครับผม จะบอกว่าที่นี่สวยงามมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมานะครับก็มาได้เลยนะครับผมว่างเมื่อไหร่มาได้เลยนะครับแล้วก็เบตงช่วงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าคนเขา
มา ชิด โอเค
มาเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็เป็น พื้นที่ที่มีชื่อเสียงมากของภาคใต้เลยนะครับผม
โอเค
มาเที่ยวเบตงที่เดียวนะครับ มีหลากหลายนะครับผมที่เราได้มาสัมผัสนะไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยว
Oi, mana ni?
ธรรมชาติหรือว่าอะไรอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาหารการกินก็อร่อย
โอเค 1 2 3
แล้วก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็
1 2 3
น่ารักนะครับผมทักทายได้ตลอดเวลานะครับผมและต้อง อย่างที่เขาบอกว่ามาเที่ยวภาคใต้เนี่ยกลัวอะไรยังไงเห
Kan
มือนที่เป็นข่าวอะไรพวกนี้มันไม่มีเลยนะครับผม
ไปตาม Facebook
ข่าวแค่ออกข่าว
Rasa gila.
ให้ดูมันน่ากลัวนะครับแต่ที่จริงที่ใครที่มาแล้วนะครับส่วนมากก็จะหลงใหลแล้วก็รักใน
Badai.
โอเคนะครับ
พื้นที่ที่นี่มากมายเลยนะครับผมกับ
ก็ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ช่วย
ผู้คนและก็สถานที่แล้วก็อะไรอีกต่างๆมากมายนะครับ
กดไลค์หัวใจให้กับ ทางเราด้วยนะครับผม Backpack Merantau นะครับโอเค เรียบร้อย จบ
โอเคครับตอนนี้พวกทีมเราก็กำลังจะเก็บรูป ถ่ายรูปกลุ่มนะครับว่าถึงเวลาที่เราจะลงกันแล้วนะครับว่าเราจะไปที่อื่นต่อนะครับ
Apa
ตอนนี้นะครับผมก็
1 2 3.
เซลฟี่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงจากฆูนุงซีลีปัตนะครับนี่ว่าเป็นเพื่อนๆของเราที่มากัน
Lagi tu ya, mana lagi tu.
เป็น เพื่อนๆใกล้ๆบ้านนะครับโอเค
Okey, ning factor. Mari malam dah. Hak duduk tengah hujan malam. Lagu mana mas hujan malam?
Sejuk kat itu.
Bukan itu dah. Pas tidur tak patah dah kan?
Tidur dalam leteng.
Tidur leteng.
Leteng.
<laughs> Kita tanya Bang Wi pula. Bang Wi lagu mana lah pernah apa? Puas hati tak?
Ya.
Puas hati tak malam?
Puas hati, puas hati.
Sedap tak?
Dak.
Bayar kak ayak, bayar kak beno.
Bayakak tengok ah. Tengok bayakak dia ni.
Molek tak?
Oh, molek.
Mana?
Cahaya ada.
<laughs> Nak ayak tu nak molek lah.
Malu eh. Mana pun YouTube.
โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
Okey. Berkuama ตอนนี้เรากำลังเก็บบรรยากาศนะครับผมซึ่งเราเอามาเป็นความทรงจำของ
Macam Didi ครับ
ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับผม Backpack Merantau นะครับผม
อ๋อดี tengok di mana ni.
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผม